โอเคยัง
สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้พบกับทีมงานหากินหมานอีกแล้วครับผม
หากินหมานเขาคั่วมือหากินในคั่วครับ
อืม มื้อนี้หากินหมานวันครอบครัววันหากินในครัวมื้อนี้บ่ได้ออกหาปลา พบกับเชฟเชฟประจำทีมงานนะครับผมบ่าวใจรูปหล่อ
อือฮึ
ครับผมมื้อนี้มีมีเมนูหยังก่อครับมื้อนี้มีเฮ็ดหยังหยังเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินมื้อนี้
มื้อนี้สองเมนู
ครับผม
สองเมนูครับมีก้อยหมูแล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่ครับผม
ครับผมสองเมนู
ต้มไก่บ้านเนาะ
ต้มไก่บ้านต้ม
อืม
ผมจะซอยหมูแป๊บหนึ่ง
อืม
รอสมาชิกเข้ามา
อืม
เรียกกันดีรอไว้เขา
เบิ่งเบิ่งการหั่นหมูครับ เชฟ
ว่าถ้าโดด
ชำนาญชำนาญ
ว่าถ้าโดดก็จะได้เล็บเจ้าของอะครับ
ก็ก้อยสุกเด้อข่อยบอกเด้อเออก้อยหมู มีมีหยังแหน่ครับเครื่องปรุงก้อยหมูก้อยหมูเฮานี่มีหยังแหน่ครับผม
ก็จะมีผักหอมผักชีสะระแหน่
อื ม
นะครับผมข้าวคั่วหัวตะไคร้นี่มีสื่อมาครบเรียบร้อยครับ
อืมอุปกรณ์เฮาครบเนาะ
ครับผมหมักนาวขาดบ่ได้อีกเลยแล้วก็จะบ่ได้เป็นก้อยหมักนาวครับ
อืม
<laughs> ขาดสมบ่ได้ครับมันเป็นก้อย
อืม
ก้อยหมู
ครับก้อยหมูเมนูบ้านๆครับผมแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
แซ่บกินยามได้ก็แซ่บ
ไผมีโอกาสเฮ็ดกินเองก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม
ครับ
เมนูง่าย
เฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่ายทำอะไรก็คือแนวแกงข้าวนี่แหละ
ๆคักอันนี้ขาดบ่ได้แท้เออคันขาดเมนูคันขาดตัวนี้นี่อันอันเชฟนี่ไปบ่เป็นเลย
ว่าเป็นครับ
เออ
ขาดว่าได้
เฮ็ดกับข้าวนี่ต้องอยู่ที่อารมณ์คนพร้อมเด้ครับผม
อ่ะเนาะ
แซ่บบ่แซ่บอืมคันอารมณ์ดีนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บดอกครับ
ถ้าเราถึง <laughs> สิว่ายังแซ่บแล้วด้วย
<laughs> คันคัน คันคายอ้อถึงนี่เออแซ่บ
โอ้ย
อืม หนักๆแต่คายอ้อนี่ล่ะ
หมูมันอยากเหนียวในจักหน่อย
อืม อ๋อ
ก็รุ่นนี้ล่ะซุ่มติดมันหลายๆเนี่ยก้อยนั่นดีครับ
อืมครับ
นัวเลิกนัวเลิกมาเด้อครับพี่น้องทั้งไก่ เอฟ ซี ของเฮาบ่ว่าสิเป็นทั้งเมืองไทยบ่ว่าสิเป็นเกาหลีไต้หวันสหรัฐนะครับอังกฤษลาวเขมรพม่ามีหมด
อืมเอาโลกพี่น้องโลกโซเชียลแล้วไปเนาะอืมนี่คือการหั่นอืมก็ก็ก้อยนี่บ่ได้สับแม่นบ่ครับคือคือหั่นหั่นบาง
อ่า หั่นหั่นให้บางให้น้อยไว้มันพอดีเลยครับ
ๆอ๋อ อ๋ออันอันลาบอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้คือก้อยก็หั่นบางๆเอา
หั่นให้มันพอดีตอนน้อยๆเลยครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อดิ
อืม จิ้มหน้าจอ
สามวิ
มันมือจิ้มหน้าจอ
เอาละครับ
อ่ะเอามา
อืม
เพื่อมันหอมเราใส่สิใส่ไอ้ใบมะกรูด หน่อยนึง
อืม
ใส่หลายมันก็สิขิว
ตอนนี้คือมามาตอนเครื่องครัวครับผม มีมีอย่างแน่ล่ะครับเครื่องเครื่องเฮา
นี่นะใบมะกรูดเราสิซอยใบมะกรูดใส่น้ำ
อ๋อซอย
เพราะมันหอมแล้วก็ต้นหอมเฮา แล้วผมเป็นสิเป็นคนกินเผ็ดนิดนึงผมสิใส่บักพริกลูกโดด
ครับ
ลงไปหน่อยนึง บ่ใส่หลาย
เครื่องปรุงง่ายๆครับผม เนี่ย ใบมะกรูดต้นหอมผักชี
ต้นหอม หาอย่างไรก็เอาสั่นแล้วครับ
นี่คือ <coughs> ตอนนี้กำลังหั่นหัวหอมครับผม หั่นหัวหอมใส่ แล้วก็ติด หัวหอมแล้วก็ผักผักชีเนาะ
โยนลง
พวกนี้ก็คือเพื่อ ซอยซอยเพิ่มรสชาติเนาะ
อืม
ไอ้
เพิ่มกลิ่นหอมดับข้าวเนี่ย
เรายืนหอนรับข้าว ซอยให้มีสีสัน เป็นตาแซ่บแม่นว่า อืมนี่คือความชำนาญของเชฟนะครับ ม้วนปุ่มปุ่มหั่นโยนซะเลย <laughs> อันนี้ไม่
อยู่ในกันกินก็ได้กันเทศทีม
เออ
อยู่ในกันกินก็ได้กันเทศทีมก็ว่าหรอครับ
เออ ตอนเฮ็ดตอนเฮ็ดบ่เป็นไดครับผมตอนเบิ่งตอนตอนตอนแล้วครับผมหน้าตาสิเป็นตาแซ่บหรือบ่แซ่บก็ทานลุ้นกันครับผม อืม ตอนนี้หั่นต้นหอมผักชีใส่ใบมะกรูดใส่เนาะพริกสดเนาะ
แม่นครับ
นี่ จวดจ้าดขั้นบ้านเฮาว่า
จัด อีกสามสี
อืม
นำลงไป
ครับ
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
อืม
ได้ตัวนี้เข้าไป
บางบ้านก็เอิ้นว่าบักเผ็ดว่าซั่น
อืม
อืม อ่ะมาถึงขั้นตอนแล้วครับผมต้นหอมผักชีลงแล้วก็ อิหยังต่อเนาะบัดนี้เนาะ
พริกป่นครับข้าวคั่วครับ
อ๋อก็ใส่พริกป่นข้าวข้าวคั่วเนาะนี่อ่ะ
เพื่อความสะดวกรวดเร็วเขาซื้อมา เนี่ยตลาดมัน
อืม ตลาดมีทุกอย่างครับผมจะได้เฮ็ดกินซื้อเอา
ใกล้ๆบ้านตลาดใกล้ๆบ้านเฮานี่ล่ะ
มักเค็มมักมักเผ็ดมักนัวก็เบิ่งก็ตามตามชอบตามมวลครับตามมัก
อืม
อืม
เดี๋ยวผมหาเนี่ยมาค้นมันกัน อ๋อ
ปลาลงอ่าพริกข้าวคั่วลงแล้ว
น้ำปลา น้ำปลาผงนัว
ผงนัว
บักนาวครับ หาบ่ได้
ผงนัวนี่แล้วแต่มักเด้อให้มักหลายก็ใส่หลาย
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
ใส่หลายแซ่บหลายก็ว่าครับ
เออ แล้วแต่มักพี่น้อง
คือสิบ่ใส่ก็ได้ผู้ใดบ่ใส่บ่มัก
อืม บ่มักบ่มักบ่ใส่ก็ได้แต่
แต่ว่าบ่นัวได้ล่ะ
อืมแต่ส่วนมากก็สิใส่ล่ะครับ
เออ
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ล่ะครับ
อืมแนวแซ่บ ผู้มักนี่ใส่ฮอดหนึ่งข้าวก็ใส่นำเพิ่นว่า มักหลาย
แม่นบ่
เออ
ไป
ใส่หลายแซ่บหลายอืม
เอาอันนี้มา
เอาเอา
ใส่ไก่ครับ
นี่นะครับหน้าตาโอ้ น้ำลายสอเลยบัดนี้ มันจะแซ่บแห้ง
หอมกินข้าวคั่วแล้วครับ
อืม
หอมกินข้าวคั่วลาบงัวเงินงานงานงอน ตามห่วยห่วยเลย
โอ้เอาเอาเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
หอมหินหินเลยครับ
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง คุณ เอานั่นละ อืม นี่คือคือก้อยบักนาวครับผมก้อยหมู
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
นี่แหละครับมันก็ก้อยมันแข็งๆสิแหละครับ
อืม
บ่ได้ใส่เลือดใส่หยังบ่แม่น
แม่น
มัน ลาบงัวเนาะ
อืม
มันเฮาก้อยหมูก้อยบักนาว
ทางทางพี่น้องพี่น้องอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับเมนูง่ายๆ
แต่ว่าบางคนเพิ่นสิเอาไปเอาไปคั่นเด้
อื
เพิ่นสิคั่น
ม
คั่นดีคั่นบักนาว แต่ว่าสูตรของ หากินมานเฮา บ่ต้องคั่นมันยากครับ
อืม
ชิม
อ่ะเอามาให้พี่น้องแล้วเอ้เขาเจ้าเห็นนำดู
ซิมครับ
เออนี่ เชฟมาชิมเองเลย
อืม อืม
จวด
จวดเลยวะ
เอาตักไม่ตักเองมาจากสอนด้วยให้ให้พี่น้องเขาเขาเห็นดูมันเป็นจังไดหน้าตามันเป็นแต่แซ่บหรือจังได เออนี่ครับ
นี่ครับ
นะ
เอาเจ้าบาดนี่ <laughs> หันไป
<laughs> นี่ครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
อ่า โอ้ย
แต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
นะครับสนหากินมันแล้วครับเพื่อนนี่
สุดยอดครับสุดยอด
นั่น
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลายนัวหลาย สีสีสันสุดยอดครับ
อืม
อ่า ต้มไก่เฮาเด้อบาดนี่
ลงไก่เนาะบัดเนาะ
น้ำฟดดวดดวดเลย
รอบปรุงอย่างเดียวครับต้มไก่
ครับผม รอบปรุง โอเคครับ เดี๋ยวตักตักเสิร์ฟเลยสน
อ่ะตักตักใส่จานเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบัดนี้
ครับบาทนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือต่อไปก็คือ กิน
โอ้แนวแก่ข้าว
อืม
น้ำแข็งจะละลาย
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
เฮาสิกินดิบก็ได้ครับสิคั่วคั่วก็ได้ครับ
อ่า
คั่วผู้ใดมักมักดิบก็กินดิบครับผู้ใดมักสุกก็คั่วเอาครับผม
แมนครับ
พี่น้อง อืมนี่เด้อหน้าตา อ่ะ
ยอดสน ที่เหลือเขาก็จิขัวให้แม่บ้านเพิ่น อันนี้เขาสิขัว
อ่ะ
ขัวก้อยหมูให้ ให้อ้ายเพิ่น บางคนเพิ่นก็บ่กินดิบเขาก็สิขัวขัวแห้งๆแบบนี้แหละครับ ดูเลย
นะครับพี่น้อง อ่ะ
หอมกลับบ้านแปดบ้านเลย
เนี่ย อ่า
ลองไหม
โอ้โทษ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 
เออ สุกแล้วครับสุกแล้วเข้าไปเก็บ นี่ก็เชฟมือดีแล้วนี่ก็ได้ เจ้าของโรงงานเลย โอเค
ยังไม่เป็นเป็นลูก